วันพืชมงคล ปี 2567 พญาแรกนา เสี่ยงทายหยิบผ้าได้5 คืบ ปริมาณน้ำพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ พระโคกินน้ำ กินหญ้า กินเหล้า น้ำท่าบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารอุดมสมบูรณ์ การคมนาคมสะดวก การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น เศรษฐกิจรุ่งเรือง เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 งานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เวลา 7:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งทำหน้าที่พระยาแรกนา พร้อมด้วยเทพี ขึ้นรถยนต์หลวงที่หน้าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ออกจากพระบรมมหาราชวัง ทางประตูสวัสดิโสภา ถนนสนามชัย ไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เมื่อเดินทางมาถึง จะได้ตั้งกระบวนแห่อิสริยยศแก้ว เดินกระบวนแห่อิสริยยศ ไปส่งที่โรงพิธีพราหมณ์ พญาแรกนาจุดธูปเทียนถวายสักการะเทวรูปสำคัญ แล้วจะตั้งสัตยาธิฐาน หยิบผ้านุ่งแต่งกายไว้พร้อม เมื่อพญาแรกนาตั้งสัตยาอธิษฐาน หยิบได้ผ้านุ่งผืนใด ผ้านุ่งผืนนั้น ทับผ้านุ่งเดิมอีกชั้นหนึ่ง นุ่งอย่างบ่าวน เตรียมออกแรกนา ครั้นเวลา 8:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไปยังพระพราที่ประทับ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อเป็นองค์ประธาน ในงานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ฤกษ์พิธีไถวาน ระหว่างเวลา 8:09 น.ถึง 18:39 น.นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งทำหน้าที่พญาแรกนา จะได้ยาตราพร้อมเทพีออกจากโรงพิธีพราหมณ์ มีราชบัณฑิตและพราหมณ์นำผ่านพระพาหน้าพระที่นั่ง พญาแรกนาเข้าเฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาท ถวายบังคมแล้ว ไปยังลานแรกนา เทพีคู่หาบทอง ได้แก่นางสาวปนัดดาเปลี่ยมมอน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนางสาวภัทรประภา มินริน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กรมส่งเสริมการเกษตร เทพีคู่หาบเงิน ได้แก่นางสาวธิรดา วงกุดเลาะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กรมส่งเสริมเกษตร และนางสาววราพร มาลัยมาศ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน กรมวิชาการการเกษตร เจ้าพนักงานจูงพระโคเทียมแอก พญาแรกนาเจิม พระโคและคันไถ จับหางไถแล้วไถดะ โดยทักษิณาวน3 รอบ ไถแปร3 รอบ พร้อมหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว พนักงานประโคมของใช้เครื่องดุริยางค์ แล้วไถกลบอีก3 รอบ เพื่อกลบเมล็ดพันธุ์ข้าวลงในดิน เสร็จแล้ว พนักงานปลดโคออกจากแอก พญาแรกนาและเทพี กลับไปยังโรงพิธีพราหมณ์ การตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งแต่งกาย การเสี่ยงทายผ้านุ่ง พญาแรกนาเสี่ยงทายหยิบผ้าได้5 คืบ น้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และผลาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี คำพยากรณ์เสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง พระโคกินน้ำ หญ้า เหล้า พยากรณ์ว่า น้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร ผลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ การคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง หลังจากโหรหลวง จะได้ถวายคำพยากรณ์ เสร็จแล้วจะได้เบิกเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ตัวแทนสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ตัวแทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ และปราชญ์เกษตรกรของแผ่นดิน สาขาต่างๆ เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณ หลังจากนั้นจะได้แห่พญาแรกนา เป็นกระบวนอิสริยยศออกจากโรงพิธีพราหมณ์ พญาแรกนากราบถวายบังคม แล้วเข้ากระบวนไปขึ้นรถยนต์หลวง พร้อมด้วยเทพี ไปรอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่แปลงนาทดลอง ในโครงการสวนพระองค์สวนจิรดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ออกจากพระพาพิธี ไปยังแปลงนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิรดา พระยาแรกนา เข้ากราบถวายบังคม พระยาแรกนาและเทพีนำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปหว่านในแปลงทดลองโครงการสวนพระองค์สวนจิรดา เพื่อปลูกไว้ใช้ในพระราชพิธีในปีต่อไป เมื่อพญาแรกนาหว่านข้าวเสร็จแล้ว เข้าไปกราบถวายบังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นอันเสร็จพิธี